Five, four, three, two, one.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้พวกเราจะมาสัมภาษณ์อาชีพครูวิชาภาษาอังกฤษค่ะ บุคคลที่เราจะไปสัมภาษณ์คือคุณครูวิภาพรแดงศรีค่ะ
ไปดูเลยค่ะ
ไปกันเลย
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ดิฉันนางสาวณัฐพรยอดชลูดชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้าทับห้าโรงเรียนประโคนชัยพิทยาคม ให้เพื่อนๆแนะนำตัวค่ะ
สวัสดีครับผมนายวรายุทธยืนสุขชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้าทับห้าครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพรชนก รัตน์ประโคน ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้าทับห้าค่ะ
ค่ะ การสัมภาษณ์ในวันนี้นะคะ เพื่อที่เราจะมาทราบข้อมูลเกี่ยวกับอาชีพครูภาษาอังกฤษ เพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินการศึกษาต่อและการเลือกอาชีพในอนาคตค่ะ ค่ะ ต่อไปก็จะเป็นการเริ่มการสัมภาษณ์ค่ะ ค่ะ ขอให้ครูแนะนำตัวค่ะ แล้วก็บอกตำแหน่งในปัจจุบันด้วยค่ะ
อ่า ก็ก่อนอื่นนะคะ ก็ครูขอแนะนำตัวคุณครูชื่อ คุณครูวิภาพรแดงศรีนะคะ ก็คุณครูจบการศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนต้นและตอนปลายที่โรงเรียนสนมวิทยาคารนะคะ ที่อำเภอสนมจังหวัดสุรินทร์นะคะ หลังจากนั้นคุณครูก็ได้เข้ามาศึกษาต่อในระดับปริญญาตรีนะคะ ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์นะคะ ในระดับปริญญาตรีก็คือจบการศึกษาศิลปศาสตร์บัณฑิตนะคะ แล้วก็คุณครูได้จบการศึกษาศิลปศาสตร์มหาบัณฑิตก็คือสสมนะคะ ในหลักสูตรในในเรื่องของการสอนภาษาอังกฤษนะคะ
ค่ะ แล้วคุณครูมีแรงบันดาลใจอะไรที่เลือกที่จะประกอบอาชีพครูภาษาอังกฤษคะ
อ๋อในสมัยเมื่อ ยี่สิบสามสิบ ปีที่แล้วนะคะ นักเรียนอาชีพครูเป็นอาชีพที่ทุกคนทุกคนถือว่าให้เกียรติเรามาก แล้วก็ใครที่ได้เป็นครูนะคะ ก็จะเป็นที่เคารพนับถือนะคะ ในหมู่บ้านในละแวกนั้นนะคะ แต่ละคนก็มีฐานะครอบครัวที่ดีนะ คุณครูก็คุณครูก็อยากเป็นครู
แล้วคุณครูที่คุณครูทราบว่าตัวเองอยากเป็นคุณครูแล้ว คุณครูมีการเตรียมตัวในการเรียนยังไงบ้างคะ
ตอนที่คุณครูอยากเป็นครูของครูนี่มันอาจจะเป็นการพลิกผันหน่อยนะ เพราะตอนที่คุณครูบอกว่าคุณครูอยากที่จะเป็นครูปรากฏว่าพอบอกว่าไม่ได้เรียนสายครู มันทำให้คุณครูรู้สึกว่าทำยังไงดี คุณครูก็เลยคิดว่า เออ ไม่เป็นไร เดี๋ยว เดี๋ยวเราเรียนจบมาเราก็เป็นอะไรก็ได้ แต่พอเรียนจบมา มีเปิดให้คนที่ไม่มีวุฒิครูมามาสอบ ซึ่งตอนนั้นคุณครูไปสอบและคุณครูสอบได้ก่อนพวกที่มีวุฒิครู พอไปสอบได้ปั๊บมันก็คือเขาต้องให้พวกที่ไม่มีวุฒิครูไปเรียนครูเพิ่ม ครูก็เลยได้ไปเรียนครูเพิ่มในในในหลักสูตรประกาศนียบัตรเกี่ยวกับวิชาชีพครู ซึ่งตอนนั้นครูไปเรียนเพิ่ม แล้วก็หลังจากนั้นมาก็ได้ไปเรียนเกี่ยวกับสาขาในเรื่องของการสอนภาษาอังกฤษ เพราะว่าเพราะว่ามีความรู้สึกว่าเราต้องพัฒนาเกี่ยวกับเรื่องของการสอน
ค่ะแล้วลักษณะงานของครูภาษาอังกฤษแล้วมีบทบาทหน้าที่ที่จะต้องรับผิดชอบอะไรบ้างคะ
อืมเราจะต้องมีการเตรียมเตรียมการสอนเพื่อที่จะสอน แต่เราจะสอนยังไงที่จะถ่ายทอดให้นักเรียนเข้าใจได้ เพราะว่าถึงแม้ว่าเราจะเป็นครูบางทีเราอาจจะเรียนจบถึงระดับด็อกเตอร์ แต่เราอาจจะไม่สามารถที่จะสื่อสารให้นักเรียนเข้าใจก็ได้ ครูจะใช้วิธีการโดยที่ว่าทำยังไงให้เด็กไม่กลัวเราไว้ก่อน ถ้าเด็กรักครูเด็กก็จะสามารถที่จะเรียนรู้ได้เร็ว ถึงแม้ว่าเขาจะไม่ชอบในวิชาภาษาอังกฤษ
แล้วโดยตำแหน่งงานที่จะต้องปฏิบัติตามที่จะต้องรับผิดชอบแล้วต้องมีหน้าที่ที่จะทำอีกไหมคะ
อ่าอย่างที่รู้นะคะว่าครูในประเทศไทยนี่ค่อนข้างที่จะภาระเยอะ อย่างที่ครูอยู่ที่นักเรียนมาตรงนี้ก็คือ เราจะไม่เห็นครูอยู่ที่ห้องกลุ่มสาระ เพราะว่าครูจะต้องมาอยู่ที่นี่เห็นไหมนะเลขาสำนักงาน ซึ่งครูจะต้องมาปฏิบัติหน้าที่อยู่ตรงนี้ก็คือทำงานที่มันเป็นมีเอกสารที่นอกเหนือจากการสอน ซึ่งความจริงแล้วถ้ามันเป็นไปได้ในระบบราชการของเราเนี่ยถ้าเขามีการจ้างบุคลากรที่มันเพียงพอให้มาทำหน้าที่ตรงนี้โดยที่ให้ครูมีหน้าที่สอนอย่างเดียว มันจะดีมาก
แล้วครั้งแรกที่คุณครูได้มาสอนเด็กนักเรียนคุณครูมีความรู้สึกยังไงบ้างคะ
ครั้งแรกครูไปสอนพอไปสอนปุ๊บเราก็มีความรู้สึกว่าเราชอบเราชอบเพราะว่าสอนอยู่กับเด็กตอนนั้นสอนมหนึ่งเราเป็นวัยรุ่นเด็กๆเขาก็จะชอบวัยรุ่นใช่ไหมถ้าเป็นครูสาวๆแต่งตัวสวยๆเด็กจะเยอะมากเขาก็จะเข้ามาหาเราเราก็มีความรู้สึกว่า happy มีความสุขมากๆ
ค่ะแล้วคุณครูมีวิธีจัดการกับเด็กที่แบบไม่ตั้งใจเรียนเกเรอะไรอย่างนี้บ้างไหมคะ
อืมเด็กที่ไม่ตั้งใจเรียนของครูส่วนใหญ่ถ้าครูสอนครูคิดว่าครูไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องนี้เหมือนครูคนอื่นครูคนอื่นๆอาจจะมีบ้างที่เวลาเด็กซนแต่ของครูไม่ค่อยเจอเด็กซนเพราะว่าครูสอนมปลายมั้ง
ต่อไปสภาพการจ้างงานนะคะ ในตำแหน่งสูงสุดค่ะ คือตำแหน่งอะไรคะ
ตอนนี้เหรอคะ
ค่ะ
ของคุณครูก็เป็นคุณครูชำนาญการพิเศษในระดับที่เป็นคุณครูชำนาญการพิเศษเนี่ยก็เป็นคศสามเนี่ยมันก็แล้วแต่เนาะแต่ว่าเงินเดือนมันก็จะสูงขึ้นแต่ถ้านักเรียนดูจากเงินเดือนที่เรียกว่าเงินเดือนประจำตำแหน่งเดี๋ยวนี้วิชาชีพครูเป็นวิชาชีพที่มีเงินเดือนประจำตำแหน่งทำให้คนส่วนใหญ่อยากจะเข้ามาสู่วิชาชีพนี้ถ้าเป็นเชี่ยวชาญเป็นครูคศสี่คศสี่นั้นเงินเดือนประจำตำแหน่งจะสูงนะคะเพราะฉะนั้น เงินเดือนมันสูงก็ทำให้ในการดำรงชีวิตของเราเนี่ยคือมันก็ดีขึ้น
ค่ะแล้วโดยทั่วไปตำตำแหน่งที่คุณครูเนี่ยคนที่จะได้รับการตอบแทนเท่าไหร่คะ
ค่าตอบแทนเหรอคะ
ค่าตอบแทน
อืมถ้าเราเราลองคิดพิเคราะห์ดูถ้าเป็นต่างประเทศเขาจะให้เงินเดือนครูอ่ะจะเป็นเงินเดือนที่ค่อนข้างสูงอ่าอาชีพครูเป็นอาชีพที่สร้างทุกอาชีพ เพราะฉะนั้นคนจะให้เกียรตินั่นคือเป็นอาชีพที่มันมีเกียรติเพราะฉะนั้นเงินเดือนในในตอนนี้ที่ให้ให้ครูเงินเดือนวิทยาฐานะครูคิดว่าสำหรับครูก็คืออยู่ได้
แล้วรายได้เริ่มต้นที่คุณครูมาเป็นครูอย่างเงี้ยมันเท่าไหร่คะแล้วก็มันเท่ากับครูอาชีพอื่นไหมคะมันเท่ากับครูอาชีพอื่นไหมคะ
ถ้าเป็นครูอาชีพอื่นเหรอครูอาชีพอื่นครูตามสอนตามวิทยาลัยอย่างเงี้ยเหรอคะวิทยาลัยนักเรียนรู้ไหมว่าครูเป็นข้าราชการครูที่อยู่อย่างครูโรงเรียนประถมกับครูโรงเรียนใหญ่เหมือนเราเงินเดือนก็คือเหมือนกันถ้าอย่างมหาวิทยาลัยเรามักจะเรียกเขาว่าอาจารย์ใช่ไหม
ค่ะ
ในมหาวิทยาลัยเนี่ยเขาจะเป็นเดี๋ยวนี้เขาจะเป็นค่อนข้างเป็นคล้ายๆกับพนักงานราชการแต่ว่าของเขาเขาจะมีสอนสอนที่เป็นนอกเวลาเพราะฉะนั้นสอนนอกเวลาเขาก็จะได้เงินที่เป็นเงินพิเศษเพิ่มมากขึ้นแต่โดยทั่วไปแล้วครูว่าครูที่อยู่ในระบบราชการเนี่ยครูว่าโอเคมากกว่าแต่ตรงนั้นของมหาวิทยาลัยเขาได้เงินเยอะก็จริงแต่เขาต้องทำงานเยอะค่ะ
ค่ะแล้วคุณครูทำงานมาแล้วกี่ปีคะ
บวกกันดูสิที่เก่าสิบสี่โอ้ครูครูเป็นครูตั้งแต่ปีสี่สิบ
สี่สิบตั้งแต่สี่สิบ
อืมเข้าปีที่เท่าไหร่
ยี่สิบสี่
เข้าปีที่ยี่สิบสี่เข้าปีที่ยี่สิบสี่
แล้ว การเริ่มต้นงานมันหางานง่ายไหมคะในการเริ่มต้นงานที่แบบว่าก่อนที่จะมาเป็นครูอะค่ะ
อ๋อสำหรับครูครูคิดว่าครูเรียนจบในสมัยยุคต้มยำกุ้ง
ครับ
ปีสี่สิบที่ว่าแย่แต่ปีนี้โควิดเนี่ยถือว่า
แย่
แย่กว่าปีนี้เพราะว่าเนื่องจากว่าพอครูทำตรงนั้นไม่ได้ครูก็เปลี่ยนเปลี่ยนมาอ่าสอบพอครูสอบเป็นครูใช่ไหมครูสอบเป็นครูไม่กี่เดือนครูรอบรรจุเขาเรียกปั๊บครูได้ครูได้เลยตรงนั้นที่ได้เลยมันไม่ใช่ว่ามันจะง่ายนักเรียนเพียงแต่ว่าพอเรารู้ว่าเราจะเป็นอะไรเราก็อ่านหนังสือเพื่อเตรียมสอบ
ครูคิดว่าในอาชีพครูในสิบปีข้างหน้าครูคิดว่ามันจะมีแนวโน้มในการตกงานไหมหรือว่ามันมั่นคงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เคยมีคนบอกว่าเนื่องจากสมัยนี้เป็นสมัยที่มีการนำเอาเทคโนโลยีเข้ามาใช้ในการสอนมากขึ้นทำให้เขาคิดว่าการสอนโดยใช้ครูอาจจะไม่จำเป็นแต่ในความรู้สึกของครูแล้วครูคิดว่าอาชีพครูไม่ตกงานหรอกเพราะว่า ต่อให้ใช้เทคโนโลยีอะไรอ่ะมันก็สู้คนเป็นครูสอนไม่ได้ เพราะครูสอนนะนักเรียนจะเข้าใจได้ง่ายมากกว่า เหมือนอย่างที่พวกเรานั่งเรียนอยู่ที่ออนไลน์อยู่ที่บ้านเราก็จะไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่ เออไหนจะปวดตาไหนจะอะไร แต่ถ้าเราอยู่ที่โรงเรียนเราสามารถที่จะปฏิสัมพันธ์และพูดคุยกับคุณครู เราจะเข้าใจมากกว่า เพราะฉะนั้นอาชีพอาชีพครูเป็นอาชีพที่ ครูมั่นใจว่าต่อให้สิบปีหรือยี่สิบปี อาชีพครูก็ยังสำคัญ แล้วก็ไม่ตกงาน ถ้าขยันนะ อ่ายกอ่ายกเว้นคนที่เลือกงานและไม่ไม่เอาไม่เอาอะไรเลยแล้วขี้เกียจตรงนั้นน่ะยังไงก็ ตกงานนะคะอืม
แล้วอาชีพครูได้รับสวัสดิการอะไรบ้างคะ
โอ้โห อาชีพครูอย่างที่ครูบอกว่าเป็นอาชีพที่เขาให้เครดิตมาก พอเครดิตเยอะมันก็ทำให้เป็นไง อ่าก็พลอยมีหนี้เยอะอะไรด้วย แต่เรื่องของสวัสดิการมันดีตรงไหนนักเรียน อย่างครูครูเป็นครูครูมีลูกสองคนครูส่งลูกครูเรียน อย่างน้อยลูกครูก็ไม่ต้องเสียค่าเทอมใช่ไหมคือเสียค่าเทอมแต่ครูเบิกได้ มันก็เท่ากับฟรีใช่ไหมคะ แล้วก็ลูกถ้ายังไม่ถึงยี่สิบลูกครูก็สามารถรักษาพยาบาลได้ พ่อแม่ครูก็รักษาพยาบาลฟรี ถึงแม้ว่าเธอมีเงินมาก แต่เขาต้องให้คนที่เป็นข้าราชการก่อน นั่นหมายความว่าครูต้องได้สิทธิ์ก่อนไหม ครูจะได้สิทธิ์ก่อน เพราะฉะนั้นนี่มันคือข้อดีสวัสดิการที่เขาให้มอบให้กับข้าราชการหรือมอบให้กับครู
คุณครูเริ่มปฏิบัติงานตั้งแต่เวลาใดและเลิกงานเวลาใดเหรอครับ
อืม ตั้งแต่ถ้าถ้าเป็นโรงเรียนเราอะที่นี่นะคะ ก็คือเราจะต้องมาปฏิบัติงานก็คือไม่ไม่ช้ากว่า แปดจุดหนึ่งห้า เพราะที่นี่คือ
ครับ
แปดจุดหนึ่งห้า จะถือว่าสาย แต่ถ้าเป็นสมัยเป็นครูใหม่ๆนี่ครูเจ็ดโมงครูถึงโรงเรียนแล้ว ตอนนี้เป็นครูเก่าแต่ไม่แก่
ครับ
ก็จะเริ่มเชื่องช้าขึ้นมาหน่อยนะที่นี่จะทำงานตั้งแต่ตั้งแต่เช้านะเราเราควรมาแต่เช้าแล้วก็ที่นี่สายได้ไม่เกิน แปดจุดหนึ่งห้า และตอนเย็นก็คือประมาณ สิบหกจุดสามศูนย์ นั่นคือเวลาที่เลิกงานแล้ว
และปกติหลังเลิกงานคุณครูทำงานล่วงเวลาหรือไม่อย่างไรครับ
คุณครูหลังเลิกงานก็ถ้าทำอยู่ที่นี่ก็ประมาณห้าโมงครูจะกลับบ้าน
ครับ
ห้าโมงครูจะกลับบ้าน แต่ว่าครูอยู่ที่บ้านครูเนี่ย ครูอยู่ที่บ้านครู ถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์เนี่ยครูก็ครูได้ครูสอนพิเศษด้วยเสาร์อาทิตย์ ใช่ค่ะ
นอกจากเงินที่ได้จากเอ่อเงินเดือนประจำของคุณครูแล้วยังมีรายได้ที่ได้จากการทำสิ่งอื่นหรือไม่อย่างไร
อืมของครูนี่คือครูสอนพิเศษครูก็ได้ และช่วงปิดซัมเมอร์ที่ปิดนานๆครูก็สอนครูก็ได้
คุณครูคิดอย่างไรกับการนำเทคโนโลยีมาใช้ในการเรียนการสอนในปัจจุบันนี้ครับ
ครูคิดว่า ในยุคนี้มันเป็นยุคดิจิทัล เพราะฉะนั้น การนำเทคโนโลยีเข้ามาช่วยมันจะช่วยในการลดภาระลงเยอะ แล้วก็ คนทุกคนต้องใช้เป็น เพราะว่ามันช่วยในการทำให้นักเรียนเข้าใจเนื้อหาได้ดียิ่งขึ้นด้วย อย่างเช่นเวลาสอนที่ถ้าสมมุติว่ามีภาพมีอะไรด้วยมันทำให้นักเรียนเข้าใจในเนื้อหาที่เรียนได้เร็วขึ้น
ครับ
มันก็ช่วยเราได้ในระดับหนึ่ง ซึ่งครูเชื่อว่าเทคโนโลยีนี้สำคัญแล้วก็ช่วยพวกเราได้เยอะ ถึงแม้จะไม่เต็มร้อยแต่มันช่วยเราได้ค่ะ
ครับผม ในสายวิชาชีพครูคุณครูชื่นชอบผลงานของใครเป็นพิเศษไหมครับแล้วก็และเหตุผลใดถึงชอบผลงานของเขาครับ
ถ้าวิชาชีพครูคุณครูชอบคุณครูชอบเดี๋ยวคุณครูขอขอนึกนิดนึงคุณครูก็จะมีไอดอลของคุณครูเนาะไอดอลของครูก็คืออาจารย์ท่านหนึ่งที่เคยสอนครูนะท่านท่านเป็นคนที่ในในความรู้สึกของเราคือท่านเป็นคนที่เรียบง่าย ท่านเป็นคนที่ไม่ใช่ไอเนี่ยแต่ว่าท่านแต่ท่านสอนแล้วเราเข้าใจแล้วแล้วตั้งใจตั้งใจสอนแล้วก็ช่วยเหลือในการในการทำงานของเราให้ให้มันสำเร็จเพราะบางอย่างเราไม่รู้อย่างอย่างถ้าเป็นอาจารย์ที่มหาวิทยาลัยอ่ะถ้าถ้าเป็นของคุณครูนะคุณครูก็จะมีท่านด็อกเตอร์ตอนนี้ท่านเป็นด็อกเตอร์ ด็อกเตอร์นวมินทร์ซึ่งอยู่สาขาภาษา ต่างประเทศของราชภัฏบุรีรัมย์แล้วก็มีด็อกเตอร์สุรชัยด็อกเตอร์สุรชัยเนี่ยท่านเป็นอาจารย์เป็น advisor ของครูและเคยเป็นอาจารย์ผู้สอนของคุณครูตั้งแต่ครูเรียนปตรีปโทท่านก็เป็น co advisor ของคุณครูด้วยเป็น thesis ซึ่งท่านจบจาก อเมริกาท่านท่านเก่งมากแต่นอกเหนือจากความเก่งก็คือ ความที่ท่านมีเมตตาและใจดีมันทำให้เรารู้สึกว่าต่อให้มันยากขนาดไหนถ้ามีอาจารย์ให้กำลังใจเราก็ทำได้และทำผ่านฉลุยเราไม่ ไม่เนี่ยนะเพราะว่าอาจารย์ไม่ไม่หวงวิชาอาจารย์ช่วยอะไรเงี้ยช่วยเหลือดูแลค่ะ
ครับผมคุณครูครับผู้ประกอบอาชีพครูควรมีลักษณะบุคลิกภาพอย่างไรบ้างครับจึงจะเหมาะสมกับอาชีพครู
ครูอาจจะมองไม่เหมือนคนอื่น แต่ว่ามุมมองของครูเนี่ยคนที่จะเป็นครูเราต้องวางตัวให้ให้มันดี อ่าอย่างถ้าถามคุณครูคุณครูดื่มเหล้าดื่มแอลกอฮอล์ได้ไหมครูไม่รู้แต่ครูทำไม่ได้เพราะว่า มันเหมือนกับว่าถ้าเราสอนเขาเราก็ต้องทำให้ได้อะเราครูก็เลยไม่เคยแตะเลยเพราะครูถือว่าอาชีพครูคืออาชีพที่ต้องสั่งสอนคนและในเมื่อเราบอกว่าไม่ให้เขา มีอบายมุขเราก็จะไปพาเด็กเป็นอบายมุขได้ไหมนะก็ก็ไม่เพราะฉะนั้นในเรื่องของการวางตัวมันก็อาจจะ มันก็อาจจะต้องมีกรอบในการวางตัวแต่ว่าอาศัยว่าเรื่องของ friendly friendly ก็คือเรื่องเป็นมิตรนี่ครูจะเป็นมิตรอยู่แล้วเพราะครูคิดว่าครูที่ดีน่าจะเป็นครูที่ เข้ากับนักเรียนได้ทุกสถานการณ์และก็ที่สำคัญก็คือเมตตาพูดจาหยาบคายครูจะไม่ค่อยชอบครูพูดจาหยาบคาย
ครับ เอ่อโดยลักษณะอาชีพแล้วเอ่อเหมาะสมกับเพศใดครับขอทราบเหตุผลด้วยนะครับ
ครูในในความรู้สึกของครูครูทุกเพศ ก็คนเหมือนกันเนาะ
ครับ
ครูว่าเหมาะสมทุกเพศแต่ว่าต้องแบ่งหน่อยนะ อย่างเช่นถ้าสมมุติว่าเพศหญิงเพศชายมันจะไม่มีปัญหาแต่ถ้าเป็นเด็กรุ่นเล็กๆเพราะสมัยนี้ก็คือครูที่เป็นเพศที่สามก็เยอะใช่ไหม
ครับ
เล็กๆน่ะเด็กเขาจะเลียนแบบได้ ก็อาจจะต้องใช้ครูที่เป็นผู้หญิงแท้ชายแท้หน่อยอะไรอย่างนั้นนะ
ครับ
อ่าแต่บางทีมันเลือกไม่ได้ แต่ครูคิดว่าอืมเอาเป็นว่าถ้าครูคนนั้นใจดีอ่ะเป็นเพศไหนก็ได้ คือใจดีแล้วก็เมตตาเอ็นดูเด็ก
ในสายอาชีพครูคุณครูมีครูหรืออาจารย์ท่านใดเป็นแบบอย่างในการสอนไหมครับ
คุณครูสุภาพสตรีที่ครูชอบเพราะว่าท่านเป็นคนขยันแล้วท่านเป็นคนที่เรียบง่ายอ่าแต่ท่านสอนโดยตั้งใจมากดรสุมิตราเอ้ยไม่ใช่ดรสุมิตราท่านคืออ่าคุณครูสุมิตรานะตอนนี้ท่านอยู่ที่อ่าราชภัฏราชภัฏอะไรนะอยู่ที่กรุงเทพครูจำไม่ได้เพราะท่านย้ายไปนะคะแต่ว่าท่านเป็นคนที่เป็นแบบอย่างในเรื่องของความความขยันตั้งใจและเตรียมพร้อมในการสอนเพราะครูเองยังไม่สามารถที่จะเตรียมพร้อมได้ขนาดนั้นแต่ท่านเตรียมพร้อมก่อนสอนทุกครั้ง
อาชีพครูภาษาอังกฤษมีความเสี่ยงอย่างไรบ้างอะครับ
อาชีพครูภาษาอังกฤษเหรอคะแต่ไหนแต่ไรมาอาชีพที่ไม่ค่อยเสี่ยงก็จะมีอาชีพครูภาษาอังกฤษแล้วก็ครูคณิตศาสตร์เพราะว่าเขาต้องการเยอะแล้วในในลักษณะที่ว่าเป็นครูภาษาอังกฤษทำไมครูถึงคิดว่าไม่เสี่ยงไม่เสี่ยงเพราะว่าต่อให้ไม่ได้เป็นครูก็สามารถไปประกอบวิชาชีพอื่นได้เพราะว่าถ้าเราเก่งภาษาเราสามารถไปได้ทุกสาขาเพราะฉะนั้นไปทำงานตามบริษัทก็ได้ไปทำงานเป็นอะไรก็ได้เพราะฉะนั้นครูคิดว่าการการมีความรู้ด้านภาษาอังกฤษได้เปรียบ
ครับผมในอีกสิบปีข้างหน้าคุณครูคิดว่าอาชีพครูภาษาอังกฤษยังเป็นที่ต้องการของสังคมหรือเปล่าครับ
แน่นอนแน่นอนครูครูมั่นใจเพราะว่าอีกสิบปีข้างหน้าเอาแค่เดี๋ยวนี้อ่ะเดี๋ยวนี้ทุกคนก็ส่งให้ลูกเรียนภาษาอังกฤษเพราะว่าตอนนี้โลกมันเป็นไงคะโลกในการสื่อสารอินเทอร์เน็ตเราก็ต้องใช้ภาษาอังกฤษในการที่จะเป็นไงคะส่งข้อมูลหากันเพราะฉะนั้นนักเรียนเองก็ต้องสื่อสารกับนักนักเรียนที่อยู่ต่างประเทศคือเพื่อนเราใช่ไหมทางทางเน็ตทาง เฟซบุ๊ก ทางอะไรอ่ะแล้วก็บางคนเล่นเกมเกมมันก็เป็นภาษาอังกฤษเพราะฉะนั้นครูเชื่อว่าภาษาอังกฤษยังไงก็ไม่ตกงาน
ครับ
ค่ะ
ในอีกสิบปีข้างหน้าคุณครูคิดว่าอาชีพครูภาษาอังกฤษจะหางานง่ายไหมครับ
หางานง่ายไหมอ่ะหลายคนมองว่าต่อไปอ่ะถ้ามันมีการใช้สื่อเทคโนโลยีมากขึ้นมันอาจจะมันอาจจะทำให้ครูอ่ะครูไม่มีงานทำอีกสิบปีข้างหน้านะแต่ครูมองว่ายังไงครูภาษาอังกฤษก็ไม่ตกงานครูเชื่อว่าไม่ตกงานเพราะว่าคนต้องสอนได้ดีกว่าเครื่องจักรครูมองว่ายังไงคนก็ชนะเครื่องคอมพิวเตอร์ครูมองอย่าง
แล้วคุณครูตั้งเป้าหมายสูงสุดในการประกอบอาชีพไว้อย่างไรบ้างคะ
เอ่อที่ตั้งเป้าหมายสูงสุดของครูนะคะในสายของคุณครูตอนนี้ครูเป็นครูคศสามความฝันก็คือต้องเป็นครูคศสี่ซึ่งมันทำได้ยากมากนั่นคือครูเชี่ยวชาญแต่แต่คุณครูก็คิดว่าคุณครูจะทำเพราะถ้าถ้าเราทำอย่างน้อยมันก็ยังมีโอกาสผ่านกับไม่ผ่าน แต่ถ้าเราไม่ทำมันก็มีโอกาสแค่ศูนย์เพราะฉะนั้นครูคิดว่าครูจะทำ
อาชีพครูมีลำดับขั้นความก้าวหน้าตามตำแหน่งงานอย่างไรบ้างคะ
ตำแหน่งงานมันจะก้าวหน้ามากขึ้นก็คือถ้าครูจากคศสามครูขึ้นเป็นครูคศสี่นั่นคือครูมีเงินเดือนประจำตำแหน่ง ถ้าครูพัฒนาตรงนั้นนะครูจะได้เงินเดือนประจำตำแหน่งมากขึ้นนะคะแต่ภาระงานเนี่ยไม่ได้ทำให้เงินเดือนครูขึ้น
อาชีพครูมีปัญหากับสุขภาพบ้างไหมคะ
โอ้ยเรื่องอาชีพครูนี่ครูคิดว่าครูมาเป็นครูนี่เป็นอาชีพที่ครูสบายทำไมครูถึงบอกว่าสบายเพราะว่าครูมีวันหยุดกี่วันสองวันคือเสาร์อาทิตย์และครูก็ยังมีวันหยุดของนักเรียนปิดเทอมคือวันหยุดของนักเรียนนะคะแต่ครูได้อานิสงส์จากพวกเราครูก็ได้หยุดด้วยใช่ไหม
ครับ
เออครูก็หยุดด้วยครูก็นอนกินเลยอ่ะนะคะตอนนั้นมันทำให้สุขภาพครูน่าจะดีกว่าทุกอาชีพได้รีแลกซ์แล้วก็ได้ได้พักผ่อนอ่าสังเกตเราไม่อ่าสังเกตไหมว่าอาชีพครูจะเป็นอาชีพที่ครูส่วนใหญ่หน้าตาจะไม่ค่อยแก่เท่าไหร่คือแก่แต่ว่ามันก็จะหน้าตาเหมือนเดิมเหมือนเดิมมันหน้าตาจะไม่ค่อยเปลี่ยนค่ะแต่ถ้าเกษียณไปแล้วไม่แน่เพราะมันได้รีแลกซ์เข้าใจไหมมันได้พูดได้คุยครับอืม
จากประสบการณ์ของคุณครูคิดว่าข้อดีข้อเสียของอาชีพครูภาษาอังกฤษมีอะไรบ้างคะ
เอ่อข้อดีของครูภาษาอังกฤษก็คือการที่เราเรียนรู้ภาษาอังกฤษเนี่ยมันทำให้เราเราได้สามารถใช้ภาษาได้สื่อสารสื่อสารกับคนได้เยอะแยะมากมายทั่วโลกอะนะ
ในการทำงานอาชีพครูภาษาอังกฤษ คุณครูมักพบปัญหาในการทำงานบ้างไหมคะ ปัญหาไหนที่พบบ่อยๆคะ
อืม ถ้าเป็นครูภาษาอังกฤษใช่ไหมคะอ่าปกติทุกงานมันจะมีปัญหาอยู่แล้วใช่ไหมคะอ่าถ้าเป็นปัญหาเกี่ยวกับครูสอนภาษาอังกฤษนี่ก็อาจจะเป็นเรื่องของอ่าก็จะมีนักเรียนนักเรียนที่เป็นนักเรียนบางกลุ่มที่เขาเขาไม่ชอบภาษาอังกฤษเพราะฉะนั้นเราจะต้องทำยังไงให้เด็กเหล่านั้นเขาสามารถที่จะต่อให้เขาไม่ชอบเขาสามารถที่จะเรียนและก็ผ่านมันไปได้ก็คือให้เขาสามารถใช้ใช้ภาษาอังกฤษได้นี่คือปัญหาและอุปสรรคที่ที่เราจะต้องพยายามพัฒนาเขาคือเปลี่ยนเปลี่ยนทัศนคติของเขาให้ให้ดีต่อภาษาอังกฤษว่าภาษาอังกฤษมีประโยชน์นะอ่าคุณอยู่ที่ไหนคุณก็เจอภาษาอังกฤษนะเพราะฉะนั้นคุณต้องเรียนนิดนึงคุณต้องตั้งใจสักหน่อยเพราะมันต้องใช้มันจำเป็นค่ะ
แล้วคุณครูจะประกอบอาชีพนี้จนเกษียณอายุราชการเลยไหมคะ
สำหรับครูครูจะสอนจนเกษียณก็คือหกสิบปีก็คิดว่ายังไหวอยู่นะคะแต่เราก็มองอนาคตไม่ได้นะแต่แต่ก็คิดว่าอาชีพนี้เป็นอาชีพที่ดีที่สุดเราก็จะทำถึงหกสิบ
ครับ
อืม
แล้วในปัจจุบันมีการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า มีผลกระทบต่ออาชีพครูอย่างไรบ้างคะ
อ๋อ โควิดที่กระทบต่อครูก็คือครูต้องสอนออนไลน์ การสอนออนไลน์ทำให้ครูรู้สึกว่าครูก็เหนื่อยนะ เพราะว่าครูต้องนั่งอยู่หน้า ครูต้องนั่งนั่งอยู่ข้างหน้าจอ แล้วครูจะต้องพูดอยู่ตลอดเวลา แล้วถ้าสมมุติว่าสอนอยู่ที่ห้องใช่ไหมคะ ถ้า onsite ครูเหนื่อยครูก็พักได้ แต่ถ้าครูออนไลน์ครูพักได้ไหม ไม่ได้ ครูต้องพูด นั่นหมายความว่าถ้าครูสอนติดต่อกันสามคาบครูต้องพูดสามชั่วโมงนะ โดยที่ไม่มี stop non stop เหนื่อย มันเหนื่อย
ครูคะขอคำแนะนำสำหรับเพื่อนๆที่อยากเป็นครูภาษาอังกฤษได้
สำหรับคนที่นะคะ คนที่ต้องการที่จะเป็นครูภาษาอังกฤษ ก่อนอื่นเราต้องมาคิดก่อนว่าหนึ่งละการเรียนสายครู ครูคืออาชีพที่เป็นอาชีพชั้นสูง แต่ในสมัยก่อนทุกคนจะมองว่าเงินเดือนน้อย แต่ในสมัยนี้มีเงินประจำตำแหน่งแล้วนะคะ แล้วก็ครูคิดว่าคนที่จะเรียนครูอ่ะหนึ่งอ่ะนักเรียนจะต้องเป็นคนที่มีจิตใจที่ต้องการที่จะให้ความรู้ผู้อื่น และต้องมีจิตใจเมตตาด้วย มีจิตใจเมตตาในการที่จะสั่งสอนศิษย์นะ จะต้องเป็นคนอารมณ์ที่นิ่งหน่อย ถ้าอารมณ์ไม่นิ่งอ่ะ บางทีเราอาจจะไปรู้สึกหงุดหงิดใส่นักเรียน อ่า มัน มัน มันก็จะมีนักเรียนที่ว่า อ่า ถ้าสมมุติว่าเราอารมณ์ไม่ดี เราจะต้องทำยังไง แต่ถ้าอยากเป็นครูเนี่ย ถ้าครูจะเข้าไปในห้อง ก่อนที่จะเข้าไปห้อง ครูจะต้องปรับโหมดของตัวเอง ปรับโหมดของตัวเองนี่ก็คือเราจะต้องทำอารมณ์ของเราให้ปกติ ต่อให้ถ้าสมมุติว่ามันจะมีบางวันที่ว่าเราอยู่ที่บ้านเราอาจจะมีปัญหามีอะไรมา แต่ถ้าเราจะเข้าห้องเราจะต้องทำตัวของเราให้เบิกบานพร้อมที่จะเจอกับเด็กนะ เราจะต้องไม่แบกเอาความทุกข์หรือปัญหาอะไรของเราเข้าห้องเรียนไปด้วย เพราะนักเรียนเขาก็ต้องรอเรียนกับเรา เพราะฉะนั้นต้องเป็นคนที่มั่นคงในอารมณ์นะคะ
พวกเราขอขอบคุณคุณครูวิภาพรแดงศรีมากเลยนะคะ ที่สละเวลาให้สัมภาษณ์นะคะ พวกเราก็จะขอมอบของที่ระลึกเป็นแทนคำขอบคุณค่ะ
ถ่ายรูปจ้าโอเคขอบใจมากจ้า มากจ้า
ค่ะ
ไม่ฟังเป็นอ๋อฟังเป็นอ๋อ